เพื่อนๆเห็นไหมอะแสงเหนือนะ มันคือแสงเหนือนะคะนี่ แสงเหนือนะคะ นี่คือแสงเหนือนะคะ แสงเหนือทั้งหมดเลยนะคะนี่ แสงเหนือนะคะ ว้าว สวยงาม ดูเขาเต้นระบำนะคะ ดูเขาเต้นระบำอุ้ย หายไปแล้ว